ที่ตรงนี้เอาไว้
ครับ
แต่ทีนี้เขาก็ภาวนากับกับปู่เนี่ยปู่ปู่เราเนี่ยปู่ดำเราเนี่ยว่า
ครับ
ถ้าประสบผลสำเร็จได้เงินได้ทองมาเนี่ย
ครับ
ที่ตรงเนี้ยจะถวายวัด
ตะโพงแม่ขึ้นเนี่ย
อืม
อยู่ท่อนกล้วยนี่แม่
เดี๋ยวพอสิลงไปมึงไกล
ไปเอาตัวนี้ก็มาพอตัวที่สอง
เฮ้ยครับ เอฟ ซี เพิ่นพ้องูใหญ่ เพิ่นว่าปู่เพิ่นมาขึ้นอยู่นี่แต่ว่าซั่น เอฟ ซี เอ้ย ในแอดสิ นำหางูให้ นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เพิ่น หยอก เล่นน้ำกันอยู่ว่าซั่น เอฟ ซี ครับ เล่นน้ำงูครับ เอฟ ซี ครับงูเพิ่นเล่นน้ำ เล่นน้ำกันสองตัวว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับ มาบ่ทัน เพิ่นละแยกกันไปคนละทางว่าซั่น เพิ่นว่ามาทางนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับ ใส่น้อน้อให้เห็นเด้อปู่เด้อ ใส่น้อ โอ้ คือบ่เห็นเนาะ บาดนี้ เห็นบ่เห็นบ่ ไปไสล่ะก้น ครับโอ้ โอ้เห็นซี่ครับ บ่เห็นท่านเห็นเลย เพิ่นขึ้นมานี่แล้วว่าท่าน เพิ่นพากันเห็นลืมๆ แต่แอดบ่เห็นน้ำเพิ่นบาดนี่ นี่ครับ เอฟ ซี ครับอยู่นี่ มีอันลูกแก้วขึ้นครับ อยู่อันตรงกลางๆเด้อครับเด้อ เพิ่นว่ามีลูกแก้วเพิ่นขึ้นอยู่หั่นแล้วว่าซั่น ทุกก่อนวันพระวันโกน เพิ่นได้ขึ้น นี่ครับ นั่นนะครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นขึ้นอยู่หั่นแล้วว่าซั่น โอ้ย เสร็จแล้วครับ ว่ามันอยู่นี่บ่ เอฟ ซี ขึ้นบ่อนบุบบับบุบบับอยู่ครับ เอฟ ซี ครับที่มีใบสีมีหยังตั้งอยู่ครับ เอฟ ซี ครับมองหันลูกแก้วเพิ่นขึ้นเนาะครับเนาะ โอ้ยหล่อพอไหวแลนน้ำงูครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นขึ้นกับบ่เห็นเนาะครับเนาะ บุญบ่ทันได้มีครับ เอฟ ซี ครับ
ไอ้คัตเตอร์นะ พอเอาภาพตัวเนี้ยมามาไอขยายดูอีกที
ครับ
ดันเป็นเป็นรูปพญานาคติด้
โอ ครับผมอืม
เออนี่เขาเรียกว่าภาพถ่ายติด
ครับ
เห็นกันจะจะเลย
อืม
นี่ ปู่องค์ดำนั่น
โอ้ค่ะ
ของแท้น่ะ
โอ้ปู่องค์ดำของแท้
ปู่องค์ดำค่ะมหันนี่กับปู่
อืม
ครับผม
องค์ดำบ่ปู่
อืม
เออของแท้เนี่ยคือไม่มัน ทุกทุกที่เนี่ยไม่ไม่มีถ่ายติดอย่างนี้นะใช่ไหม
ครับอืม
อืม
เป็นรอยรอยนี่มีอยู่ทั่วไปไม่แพ้
อืม
แล้วมันดันมาถ่ายติดแล้วกันนะเนี่ยเดินถ่ายกันไปเลย
โอ
ไปเบิ่ง
้เดิน
ท่านเลื้อยนำหน้าไปก็ถ่ายไปถ่ายไปติดไปเลย
เอ่อเดินเดินทายน้ำห้อยแบบบ่ปู่
แมน
อืม
มันไม่มีขึ้น
อืม
มันไม่มีคลื่น
คือยังเพิ่นเลื่อยน้ำหน้าไปสินะ
เนี่ยทำไมมันไม่เล่นน่ะ
ครับผมอืม
กันคือยังคู่มือนี่
ดูแล้วมันดู
ครับโอ้
ห้วยคักมันยังน่ะ
ไม่ได้
เห็นชัดๆเล่นบ่ปู่
แมน
อัน
เอาเครื่องเจ้า
ครับผม
โอ้ย
น่ะดูดูที
ก่อน
ทั้งทั้งปวด
ห้อยห้อยเพิ่นเลื่อนเลื่อยไปขามทางไปนะ
โอ้ ครับ อืม
แต่ว่าโตโตแท้ๆนี่ โตเพิ่นแท้ๆนี่ก็ใหญ่
ครับ
เออ
อันเลื่อยขามทางขึ้นศาลาบ่ปู่
บ่ไอ้เสียอาจารย์มาล่ะอาจารย์ไปบิณฑบาตนี่เมื่อเช้ามาเห็น
โอ้ เห็นห้อยเพิ่น
เห็น นึกว่าที่แรกว่าเดี๋ยวเบิ่งไกลๆนี่ว่ามันขอนไม้เดี๋ยวไป
ครับ โอ้
โอ้ตอนมาเขาไปเห็นขอนไม้แต่ตอนกลับก็เห็นขอนไม้
โอ้ เห็นโตเลย
เห็นเป็นโตนี่แหละก็เลยย่างย่างเขาใส่เพิ่นก็เลื่อยไปเรื่อยมาล่ะ
ครับผม
เรื่อยไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อย
อืม อืม
อาจารย์เพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำบาด
อืม ครับ
เออช่วงไปบิณฑบาตมันมันยังมื้อเช้ามันในฝนตกแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ อืม
เพิ่นก็เลื่อยเข้าไปในป่ายางเรื่อยมาทั้งพี่ล่ะ
โอ้ ครับ
เลื่อยป่ายางจะแปดเอือดเตือดเอา
โอ้
มันทั้งโตใหญ่ทั้งโตหนักทั้งโตอ้วน
ครับ ครับ อืม
เลื่อยเพิ่นก็เลื่อยของมันไปเรื่อย
ครับ อืม
อาจารย์บ่ได้ถ่ายรูปไว้
อืม ครับผม อืม
โยมก็เห็น
เออ
โยมหลายคนนี่จนจนบ่อยง่ายๆจนไอ้หงายหลังพอวอพุ่นล่ะ
เออ ตัวใหญ่หลาย
มันโตใหญ่
ครับ อืม
แต่มันนั่น
อ๋อสวย
งูตัวใหญ่เนี่ยมันมันบ่แม่นงูอย่างอื่นเป็นงูเหลือมแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับครับ
เอาเอา
อืม
นี่ได้ไหม
ก็ เขาปาวารณาเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบสามต้นปี
อืม ครับ
ครับ
เขาจะมาแล้วแต่ โควิดมันลง
โอ้
โควิดมันลงที่ฮ่องกงก่อนเนาะ
อืม
กี่ไร่ครับปู่
ครับผม
สามสิบสามไร่
โอ้
อืม
เป็นเงินที่เป็นเงินเยอะไหมครับปู่
สามสิบสามไร่
ก็ถ้าขายถ้าขายให้ คนอื่นนะถ้าขายให้คนอื่นก็อยู่ประมาณไร่ละสองแสน
ครับ
อืม ครับ
สองแสนถึงสองแสนห้านะ
ครับ อืม
แต่อันนี้เขาเขาเขา เจ้าของ เขาพอใจในใน มีศรัทธาในวัด
ครับ
ก่อนเขาจะไปประเทศนอกเขาได้มาซื้อที่เอาไว้
อ๋อครับผม
อืม
ซื้อที่ตรงนี้เอาไว้
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้เขาก็ภาวนากับกับปู่เนี่ย
ครับ
ครับผม
ปู่ปู่เราเนี่ยปู่ดำเราเนี่ยว่า ถ้าประสบผลสำเร็จได้เงินได้ทองมาเนี่ย
ครับ
ที่ตรงเนี้ยจะถวายวัด
อืม
โอ้แสดงว่าเขาซื้อไว้แล้ว
ใช่
โอ
เขาซื้อไว้แล้ว
้ สามสิบสามไร่นะครับผม
อืม อืม
ตรงนี้เขาก็ถวายไปแล้วเนี่ยถวายไปแล้ว
อืม ครับ
อืม
หกไร่เนี่ยหกไร่สองงานเนี่ย
ครับ
ตามธรรมดามันก็จะซื้อกันในในราคาในสมัยนั้นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยก็จะซื้อกันในราคาไร่ละหกหมื่น
ครับ
อืม
ตอนนี้ล่ะครับปู่
ไร่ละแสนสองแสน
ทุกวันนี้มันขึ้นไร่ไร่ละสองแสนห้าที่แถวนี้นะ
โอ้ก้าวกระโดดเนาะ
โอ้
เออ
เออ
จากหกหมื่นเป็น
พูดแต่ว่าแต่
ใช่
สองแสนห้า
แต่ว่าใจบุญนะครับเนาะ
อืมแม่น
เออ
ถวายสามสิบสามไร่เลยนะฮะ
แต่ทีนี้เขาเขาก็ จะบอกว่าถวายมันมันมันก็ยังไงยังไงอยู่
ครับ
ครับ
เพราะว่าที่มันแพง
ครับ
ทั้งสามสิบสามไร่
ครับ
เขาก็จะถวาย ถวายแบบ แบบแบ่งรับแบ่งสู้
อืม
ก็คือ เขาจะถ้าถ้าวัดจะเอาเนี่ยถ้ามีเจ้าภาพมาซื้อ
อืม
ที่ถวายวัดเนี่ย
ครับ
เขาก็จะขายในราคา ที่พิเศษมากๆเลย
โอ
อืม
ก็คือไร่ละหนึ่งแสนบาท
้ ครับผม
อืม
เออ
อ๋อ
หรือสามสิบสามไร่นี่ สรุปแล้วก็คือจะขายในราคาสามล้านบาท
อืม ครับ ลดอีก
ลดลงมาอีก
ถ้าใครจะร่วมบุญใช่ไหมปู่
อืมครับ
ใช่
เหมือนเหมือนว่าร่วมบุญเนาะ
ก็
เออ ร่วมบุญอา
ใช่ถ้าใครจะร่วมบุญซื้อที่ถวายวัด
โอ้
ครับ
ก็
ติดต่อปู่ได้เลย
โทรมาติดต่อปู่หรือว่าเดี๋ยวจะฝาก
ครับ
จะฝากเบอร์บัญชีธนาคารไปกับโยม
ครับผม
ครับผม
โยม YouTube ทุกทุกคนนี่แหละทั้งเบิก
ครับผม
ค่ะ
ทรัพย์ทั้งโอปอทั้งไอ้
ครับ
พ่อไสว
ครับ อืม
ครับผม
เพราะว่า เราจะสร้างที่นี่
อืม
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
อืม
อย่าง ถูกต้องตามพระวินัยทุกอย่าง
ครับผมอืม
จน เจ้าของคนที่เขาจะมาเนี่ย
อืม
เขาเป็น แต่ไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนที่จะมาซื้อเที่ยวเที่ยวนี้นะ
ครับ อืม
แต่อันนั้นเขาเป็นเจ้าของเมียเมียเจ้าของเจ้าเออเจ้า
คนคนคนละคนเนาะปู่เนาะ
ใช่มันคนละคนกัน
ครับผม มันมีสองเจ้าแม่นบ่ปู่
สองเจ้า
ครับผม อืม สายบุญทั้งสองคน
เออ
ครับผม
นี้เขาว่าจะมาวันวันที่ห้า
อืม
เดือนนี้
ครับ
อากาศเมืองไทยมันร้อนเขาสู้อากาศไม่ไหว
อ๋อครับผม
เออเขาเลยยกเลิกเครื่องบิน
อ๋อ
เขาบอกว่าให้อากาศเมืองไทยเนี่ยมันเย็นลงก่อน
ครับ
อืม
ใจเย็นๆให้มาให้มันเย็นลงก่อน
อ๋อ
พอเขาสู้ไม่ไหวจริงๆเออ
ครับผมครับ อืม
ไออย่างอื่นไม่มีปัญหาแต่
อืม
เขาสู้อากาศเมืองไทยไม่ได้เพราะมันร้อนมากตั้งสี่สิบสององศาเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ แม่นครับ
ช่วงวันที่ห้านะ
อืม ครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ แอดก็สิตัดออก อ่า มาเป็น คือว่าเพิ่น อ่า ที่ สามสิบสาม ไร่ครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นขายนะครับเนาะ อ่า ทั้งหมดขายสามล้านครับสามล้านเพิ่นก็เลยว่า อันวันที่ห้าอ่าเพิ่นสิกลับมาจาก อ่าแดนไกลเนาะครับเนาะทางแดนไกลเพิ่นสิมาว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นมาบ่ได้ว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับ ก็เลยมีนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อ่าสามศูนย์ห้านะครับ เอฟ ซี ครับ อ่า ครับ ก็เลยเอ่อเป็นเลขที่มาเนาะครับเนาะที่แอดลงไปมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ครับคันมักกะจัดขัดกะผ่านนะครับเด้อ แอดจับเอาความเว้าของเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ อ่าจับเอาความเว้าของเพิ่นมาลงให้เนาะครับเนาะ อืมคลิปต่อไปอีกคลิปหนึ่งคลิปฟันธง เอฟ ซี ครับนี่แหละกับฟันธงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่าเป็นคำเว้าของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นว่าอ่าทีสามสิบสามไร่ อ่าในราคาสามล้าน นะครับเนาะไปเวลาขายให้ทางวัดแล้วเพิ่นสิเอาแค่สามล้านปกติแล้วเพิ่นขายไร่ละสองแสนกว่าว่าซั่นแต่ว่าขายให้วัดขายครึ่งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับก็เลยมีตัวเลขนี่ขึ้นมาครับ เอฟ ซี ครับ เป็นอ่าสามสามแล้วก็สามศูนย์ห้านะครับตัดเลนสองตัวก็มีสามห้าแล้วก็ศูนย์สาม ศูนย์ห้าเอาสามศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้าครับ เอฟ ซี ไปกลับเอาเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ่าเพราะว่าคันมักกะจัดคันขัดกะผ่านเนาะครับเนาะแต่บางครั้งนี่ก็ต้องจับคำเว้าเพิ่นพร้อมครับ เอฟ ซี ครับอ่าเพราะว่าเพิ่นเว้าไปยังไงเนาะครับเนาะเฮาก็ต้องจับเอาความเว้าเพิ่นแล้วก็มาตีลงไปให้เอ็ดค่ะ เอฟ ซี มักนะครับเด้อก็จัดไปเนาะครับเนาะคันบ่มักก็ผ่านได้ครับ เอฟ ซี ครับคือตัวเลขชุดนี้นะครับเนาะ ของปู่ซำมะนาว ตำนานพญานาค ขึ้นหลังคาศาลาครับ เอฟ ซี ครับเป็นตำนานมาแต่ไหนแต่ไรเพิ่นก็เล่าให้ฟังเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับคันมักกะจัดคันขัดกะผ่านคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเด้อฝากขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ขอกำลังแรงใจจากท่านทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์ครับ เอฟ ซี ครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ